เศรษฐกิจไทยกำลังจะฟื้นจริงหรือ ฟังหูไว้หู เพราะตัวเลข GDP ที่ปรับขึ้นอาจเป็นแค่ภาพลวงตา สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สศค เพิ่งจะปรับประมาณการ GDP ของไทยขึ้นเป็น 2.4% หลายคนเริ่มเฮ คิดว่าเศรษฐกิจเรากำลังจะกลับมาสดใสแต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปเพราะเบื้องหลังตัวเลขนี้มีอะไรที่เราต้องพิจารณาให้รอบคอบกว่านั้นเยอะเลยครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า GDP คืออะไร GDP หรือ Gross Domestic Product คือมูลค่ารวมของสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตในประเทศในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่บ่งบอกถึงขนาดและความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจ ถ้า GDP เพิ่มขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัว แต่ถ้า GDP ลดลงก็แปลว่าเศรษฐกิจกำลังหดตัว แล้วทำไมสศค ถึงปรับประมาณการ GDP ขึ้น สาเหตุหลักๆ มาจาก 2 ปัจจัยครับ 1 คือการส่งออกที่ฟื้นตัวอย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะในเดือนกันยายนที่ผ่านมายอดส่งออกของเราพุ่งขึ้นถึง 19%เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ถือเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 3 ปีครึ่งเลยทีเดียว 2 คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งพลัสหรือเที่ยวดีมีคืน มาตรการเหล่านี้ช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศทำให้เศรษฐกิจมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น แต่ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นน่าถกเถียง การที่เศรษฐกิจไทยพึ่งพาการส่งออกมากเกินไปทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกเช่นภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว หรือความขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศนอกจากนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในระยะสั้นเท่านั้นในระยะยาว เรายังต้องหาแนวทางที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างยั่งยืน นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชน หรือ KSS มองว่าการปรับประมาณการ GDP ขึ้นเป็นสัญญาณที่ดีต่อหุ้นกลุ่มธนาคารค้าปลีกและท่องเที่ยวโดยแนะนำหุ้นเด่น Top Pick อย่าง KTB SCB MTC ในกลุ่มธนาคารและ Finance CPALL ในกลุ่มค้าปลีกและ CENTEL ในกลุ่มท่องเที่ยว เช่นเดียวกับบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสจำกัดหรือ SP ที่มองว่าการที่ GDP ขยายตัวจะช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค Technical Recession ซึ่งหมายถึงการที่ GDP หดตัวติดต่อกัน 2 ไตรมาส อย่างไรก็ตามสก็เตือนว่าเราควรระมัดระวังการเติบโตของ GDP ในปี 2569 ที่สศค คาดว่าจะขยายตัวเพียง 2.0%เนื่องจากภาคการส่งออกอาจจะติดลบ เพราะประเทศคู่ค้าอาจจะเร่งนำเข้าสินค้าไปแล้วในปีนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากภาษีของสหรัฐนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป พูดง่ายๆคือปีหน้าเราอาจจะเจอกับภาวะชะลอตัวหลังงานเลี้ยงเพราะแรงกระตุ้นจากการส่งออกในปีนี้จะหมดลงไปทำให้เศรษฐกิจของเรากลับเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งอาจจะไม่สดใสเท่าที่คาดหวังไว้ ดังนั้นสรุปแล้วเราควรดีใจกับการที่สศค ปรับประมาณการ GDP ขึ้นหรือไม่ คำตอบคือดีใจได้แต่ต้องไม่ประมาท เราต้องมองให้ลึกถึงปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังตัวเลข และเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต คำถามชวนคิด คุณคิดว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวอย่างยั่งยืนได้จริงหรือไม่และเราควรทำอย่างไรเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศในระยะยาว มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ